ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน หลังจากที่ช่วงนี้ไผ่เราจะกระหึ่มมากเลยเนาะหน้าเพจเราอ่ะแล้วมีคนสนใจสอบถามอะไรมาเยอะแยะ แล้วก็ วันนี้เราจะมาในหัวข้อของ ปลูกไผ่ในนาข้าวนะ ว่าต้องทำร่องไผ่ประมาณไหนนะทุกคนนะ ตรงนี้มันจะเห็นชัดมากหรือว่าต้องลงไปข้างล่างด้วย
ก็เดี๋ยวลองดูกัน
เดี๋ยวเราก็จะอธิบายก่อนว่าร่องไผ่เราที่เห็นชัดอยู่เนาะเห็นว่าเป็นร่องเนาะ
ใช่ค่ะ
ร่องไผ่ที่เห็นของ สวนเราเนี่ยทุกคน มันมาจากการใช้รถไถเดินตามนะเราใช้รถไถเดินตามกบคูเข้าถ้าใครที่ อยู่ในวงการรถไถจะรู้เนาะไม่ว่าจะเป็นรถไถนั่งขับหรือรถไถเดินตามก็ช่างเนาะมันจะสามารถเอาผานไถกบ เพื่อที่จะทำคูได้นะคนอันนี้เราก็กบทำคูก่อนให้มันเป็นรูปร่างก่อนมันก็จะเห็นร่องตรงนี้นิดเดียว
อืม
แล้วร่องน้ำที่เห็นเป็นรูปตอนนี้คือ เราใช้แรงงาน เราเองกับคนที่บ้านแล้วก็ใช้จอบคนละอัน เพื่อกวาดขึ้นมา กวาดแต่งขึ้นมากวาดแต่งขอบเนี่ยมันเลยดูไม่สวยไม่ค่อยเป็นรูปแบบมันก็จะโคดโค้งโค้งตามแนวที่เนาะ ตามกำลังด้วยบางทีก็กว้างบางทีก็แคบ <laughs> เหมือนอย่างที่เห็นนี่เลยมันจะไม่เสมอมันจะไม่สวย ว่าเราเริ่มจากต้นทุนต่ำต้องบอกอย่างนี้นะต้นทุนต่ำก็คือมีเงินซื้อต้นกล้า มีรถไถเดินตาม1 คัน แล้วก็มีเงินซื้อน้ำมันใส่รถไถนั่นแหละแล้วก็มีจอบ <laughs> มันเลยทำให้ร่องไผ่เราแพนไปดูทางนั้นด้วยนะ เห็นไหมร่องนี่ มันก็ให้เลยทำให้ร่องไผ่เราออกมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนถ้าใครที่แบบ
อืม
มีทุนมากกว่าและอยากทำให้มันสวยก็ทำได้ก็คือ เอาแมคโครอะไรมาขุดขึ้นก่อนจะปลูกอะไรก็ได้เนาะแต่ของเรามันมาจาก ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากกำลัง มาจากกำลังเราเองกับทุกคนก็ช่วยกันในครอบครัวเราเนาะก็ใช้จอบ แมคโครน้อย <laughs> ก็ขุดลอกขึ้นมาอันนี้มันอาจจะยังเห็นไม่ชัดเพราะมันไม่มี ต้นข้าวอยู่ข้างเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไป พาลงไป ดูแปลงที่ยังมีต้นข้าวอยู่ข้างดีกว่าไป ทุกคนเราพาลงมาแปลงนี้แล้วนะแปลงเนี้ยเนี่ยยังมีข้าวให้ดูอยู่ ยังมีนาข้าวให้ดูอยู่ เนี่ยเป็นรอยต่อระหว่าง แปลงไผ่กับนาข้าวนะทุกคน จะเห็นได้ว่าร่องที่เรายกอ่ะ มันไม่เห็นร่องนะตอนเนี้ยฝนตกแล้วน้ำมันหลากมาเห็นไหมมันไม่เห็นรอยร่อง ก็ไม่ได้พาดูเลย <laughs> น้ำขังแบบนี้คือเราต้องลุยแหละหรือไม่ก็แบบเราก็จะลากกระมังเพื่อทำงานนะลากกระมังเดินเพื่อทำงานในน้ำแบบนี้เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นในครั้งถัดไปนะแต่นี่เราพามาดูตรงที่ว่าให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นนาข้าวจริงๆแล้วเราปลูกไผ่ในนาข้าวจริงๆแล้ววิธีการยกร่องเราก็ยกแบบข้างบนนั่นแหละข้างบนเนี่ยเราทำให้ดูแต่ก่อนข้างบนนั่นก็ต้องเรียกว่าข้างบนเพราะว่ามันจะเป็น มันอยู่ติดบ้านเนาะแปลงนั้นมันอยู่ติดบ้านแล้วเนี่ยมันต้องเดินลงมาอีกประมาณ100 เมตรแล้วมันจะเป็นที่ที่ลุ่มที่สุดเพราะเราตักเอาดินหน้าดินตรงนี้ขึ้นไปถมเพื่อสร้างบ้านต้องบอกงี้มันเลยเนี่ย มันก็มีร่องเหมือนข้างบนนะมันมีร่องเหมือนตรงนู้นนะเหมือนไอ้แปลงแรกที่เอาให้ดู แต่ว่าพื้นที่โดยรวมอ่ะมันจะต่ำกว่าเนาะน้ำมันเลยไหลมารวมอยู่ตรงนี้เป็นแอ่ง นี่แหละก็ยังเนี่ยเหลือนาข้าวอยู่1 ไร่ในพื้นที่12 ไร่ของเราที่เอาให้ดูนี่ ก็ประมาณนี้ทุกคนน้ำก็จะท่วมขังอยู่แบบนี้แหละ นี่ถ้ามาท่วมตั้งแต่เดือนนี้นะ นี่คือท่วมมาตั้งแต่ ต้นมิถุนาแล้วเนาะ เดี๋ยวก็น่าจะยันนู่นแหละเกือบสิ้นปีเนาะน้ำจะลดก็ธันวาหนู่นนะก็6-7 เดือน ก็คือสามารถท่วมแช่ได้แบบนี้ประมาณ มากสุดที่สวนเราเคยโดนก็นี่แหละก็อยู่ระยะ6 เดือน7 เดือนประมาณนี้แต่ไม่ได้ท่วมยอดนะทุกคนท่วมสูงสุดก็คือประมาณ1.20 เมตร ประมาณเนี้ยเนาะแต่เคยสูงสุดนะแต่ตั้งแต่เราแบบที่เราซ้อร่องหลายคนถามว่าไม่ซ้อร่องได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าเราอยากให้มันแบบเป็นพื้นที่ทดน้ำไงมีร่องปุ๊บน้ำมันก็จะลงไปในร่องลึกกว่าแล้วก็ทำให้ไผ่มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้มากกว่านะ แล้วก็ เวลาหน้าแล้งร่องน่ะมันจะมีประโยชน์ตรงที่เราจะปล่อยน้ำไปในร่องเนาะเพื่อที่ให้คล้ายๆคลองไส้ไก่ทุกคนแต่เราจะทำคลองเล็กในร่องอีกทีนึงเพื่อที่ให้น้ำเดินเพราะว่าหน้าแล้งอ่ะคือน้ำมันจะระเหยทิ้งเยอะมากประมาณนั้นโอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคนวิธีการทำร่องเราไม่ได้ทำจนแบบยกคูจนพ้นน้ำแบบว่าไม่ให้น้ำท่วมอะไรเงี้ยเราทำร่องเพื่อที่ แค่ทดน้ำเฉยๆทดให้น้ำลงในร่องแล้วก็ให้ไผ่สูงขึ้นนิดนึงแต่สามารถ ไผ่ชนิดเนี้ยมันสามารถที่จะ โดนน้ำท่วมได้ขังได้นาน มันก็เป็นผลพลอยได้ของเราเนาะแล้วร่องก็ช่วยเราในหน้าแล้งในการให้น้ำ ทำงานคล้ายๆคลองไส้ไก่นั่นแหละเดี๋ยวหน้าแล้งเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูอีกทีเนาะ ว่าซ้อร่องเล็กเป็นยังไงปล่อยน้ำเป็นยังไงก็แล้งที่ผ่านมานี้เราไม่สะดวกเลยมันยุ่งหลายอย่างโอเคประมาณนี้ทุกคนถ้าใครอยากปลูกไผ่ในนาข้าวก็ลองเอาทฤษฎีนี้ไปทำดูเนาะ ถามว่าถ้าทำพื้นราบเลยได้ไหม เราคิดว่าน่าจะได้นะทุกคนนะแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่ได้ลงทุนเยอะไม่ได้เอาแมคโครมาขุดร่องเราเอารถไถเดินตามแล้วก็แปลงนี้น่าจะเป็นรถไถนั่งขับเนาะจ้างเขาอันเนี้ย2 ไร่2 ไร่ล่าสุดนี่คือเอารถไถนั่งขับทำคูนะให้เขาทำคูให้แล้วเราก็มาตกแต่งกันอีกทีเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นจริงแล้วถ้าใคร อยากเห็นภาพก็ ถามมาว่าปลูกตอนแรกทำยังไงเดี๋ยวเราจะส่งภาพให้ดูได้เนาะทุกคนเนาะโอเคหรือไม่ก็เดี๋ยวจะห้อยไว้ท้ายคลิปนี้นะถ้าไม่ลืมโอเคสำหรับการทำร่องไผ่ ในนาข้าว ก็จบเท่านี้ทุกคนถ้าใครมีหัวข้ออื่นอ๋อแล้วก็วิธีการสางกอไผ่เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะขอเคลียร์งานอีก 2-3 วันเดี๋ยวมาทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้บายบาย